ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดยสถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม เอสคูดอส บาย อริยา สปาโปรดักต์ เฮิร์บแอนด์เนเชอรัลไทยแลนด์ มูลนิธิมิตรภาพไทย muslim การแพทย์ตามแนวท่านศาสนทูตมูฮัมหมัด ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดได้ใช้ยาด้วยตัวของท่านเอง การใช้ยาของท่านเป็นการใช้สำหรับผู้ที่ป่วยในครอบครัวของท่าน และบรรดาสาวกของท่าน ท่านจะไม่ใช้ยาที่มีส่วนผสมยุ่งยาก แบบเภสัชกรหรือคนปรุงยาโดยทั่วไป แต่ยาส่วนมากจะเป็นยาเดี่ยว ประกอบด้วยตัวยาอย่างเดียว ถ้ามีการเพิ่มสารอีกอย่างหนึ่งเข้าไปก็เพื่อไปช่วยตัวแรก หรือเพื่อให้รสชาติดีขึ้นเท่านั้น วิธีการนี้เป็นที่นิยมในหมู่แพทย์หลายๆชาติ ทั้งอาหรับ ตุรกี ชาวนอร์แมด ชาวโรมัน ชาวกรีก และชาวอินเดียเป็นส่วนมาก เป็นที่เห็นสอดคล้องกันในหมู่แพทย์แล้วว่า ถ้าหากเมื่อใดรักษาให้หายขาดได้โดยการใช้อาหารก็จะไม่ใช้ยา และเมื่อใดสามารถทำให้หายได้ด้วยยาเดียวก็จะไม่พยายามให้ยาที่ซับซ้อนกว่า มีคำกล่าวว่า โรคทุกโรคถ้ากินอาหารแล้วหายก็อย่าไปพยายามให้ยา และยังคงไม่สมควรที่แพทย์จะกรอกยาให้ผู้ป่วย เพราะยานั้นถ้าหากเข้าไปในร่างกายแล้วไม่พบโรคที่มันจะรักษาที่เหมาะสมกันแล้ว หรือพบโรคเหมาะกับมันแล้ว แต่จำนวนยานั้นมากกว่าตัวโรคเอง ยานั้นก็จะกลับเป็นอันตรายต่อร่างกายแทน คนที่อยู่ในเมืองชอบรับประทานอาหารส่วนประกอบซับซ้อนขึ้น เวลารับประทานยาก็มักต้องใช้ยาที่มีส่วนประกอบหลายอย่างเช่นกัน สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะโรคของเขามักไม่ใช่โรคธรรมดา แต่จะซับซ้อนกว่า เช่นนั้น การใช้ยาผสมจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่า แต่คนไข้ของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดส่วนมากเป็นพวกเร่ร่อน หรือพำนักอยู่ในทะเลทราย ซึ่งบริโภคอาหารเดี่ยวเป็นหลัก เป็นโรคที่ไม่ซับซ้อน การใช้ยาเดี่ยวกับพวกเขาจึงเป็นการเพียงพอแล้ว การรักษาโรคของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดนั้นแบ่งออกเป็นสามอย่างคือ ตัวยาและธรรมชาติบำบัด ตัวยาของพระเจ้าหมายถึงรักษาทางจิตวิญญาณ และด้วยทั้งสองอย่างมารวมกัน ระดับการรับประทานอาหารมีสามระดับคือ ระดับที่เท่ากับความต้องการของร่างกายที่จะมีชีวิตอยู่ได้ ระดับความพอเพียงที่ร่างกายจะทำงานได้ตามความเหมาะสม และระดับที่สาม ระดับที่ดีเลิศสมบูรณ์ ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดได้บอกให้เราทราบว่ามนุษย์นั้นการกินอาหารเพียงไม่กี่คำก็เพียงพอที่จะประทังชีวิตอยู่ได้แล้ว โดยไม่ทำให้อ่อนแรงลง หากต้องการมากกว่านั้นก็ให้กินอาหารเพียง หนึ่งในสามของกระเพาะ เว้นที่หนึ่งในสามไว้เป็นน้ำ และอีกหนึ่งในสามเป็นลมหายใจ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับร่างกายและหัวใจ การกินอาหารจนอิ่มแน่นเกินไปก็จะทำให้กินน้ำได้น้อยลง หากจะพยายามกินน้ำให้ได้มากเท่าที่ต้องการ ก็จะเหลือที่ให้ลมหายใจน้อยลง เขาจะรู้สึกไม่สบาย แน่นอึดอัดที่จะแบกท้องเช่นเดียวกับหญิงตั้งครรภ์ที่รู้สึกกับท้องของเธอ แถมยังทำให้หัวใจของเขาเกิดความเสียหายไปด้วย เกิดความเกียจคร้านที่จะทำความดี ดังนั้นการกินอาหารมากเกินไปยังเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ แท้จริงท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดนั้นถูกส่งมาเพื่อเป็นทางนำและเป็นผู้เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์และสวงสวรรค์ของพระองค์ เพื่อที่มนุษย์จะได้รู้จักพระองค์ เพื่ออธิบายต่อประชาชาติให้รู้ถึงความเมตตาของพระองค์ และรู้ถึงคำสั่งใช้ของพระองค์ที่มีต่อพวกเขา และเพื่อให้รู้ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม เพื่อบอกกล่าวเกี่ยวกับบรรดาท่านนบีต่างๆและศาสนทูต และสภาพของพวกเขาเหล่านั้นกับประชาชาติของพวกเขา การเริ่มต้นและสิ้นสุดของโลก และวิธีการที่จะทำให้จิตใจมีความสุข การแพทย์ด้านร่างกายเป็นสิ่งที่มีเพื่อให้ออกบัญญัติของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การรักษาเหล่านี้ควรทำเมื่อจำเป็น เมื่อไม่มีความจำเป็นก็หันไปสนใจรักษาหัวใจและจิตใจให้มากขึ้น ดังนั้นการดำรงสุขภาพจิตที่ดีไว้จะช่วยป้องกันสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคทางใจต่างๆ หรือทำให้หัวใจเสียความสมดุลไป ถือว่ามีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง การรักษาร่างกายโดยไม่ได้รักษาหัวใจ เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่การรักษาจิตใจให้ดีในขณะที่ร่างกายป่วยนั้นจะไม่ก่ออันตรายมากนัก เมื่อร่างกายหายป่วยเขาก็จะได้รับประโยชน์อย่างมากมาย และความสำเร็จทั้งมวลนั้นขึ้นอยู่กับพระองค์อัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียว
سبحانك.